เอาละมาคลิปนี้พี่เบิร์ดจะพามาดูเรื่องเส้นขนานกันครับผมโอเคครับมาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยอ่ะก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้เนาะโจทย์ข้อนี้ถามว่าจงหาค่าอะไรครับจงหาค่า a ก็คือไอ a ตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่อ่ะมาดูพื้นฐานไอเส้นขนานตัวนี้นิดนึงนะกันเนาะสมมุติครับสมมุติว่าพี่เบิร์ดบอกว่าตรงนี้ มีเส้น ตรงสองเส้นขนานกัน โอเคป่ะแล้วมันมีตรงนี้เนาะสมมุติว่าตรงนี้เป็นขนานกันขนานกันโอเคมีเส้นตัดผ่านมันเนี่ยเส้นหนึ่งโอเคป่ะ แล้วมันจะเกิดมุมถ้าตรงเนี้ยถ้าตรงนี้ครับพี่จะเรียกมันว่าตรงนี้เส้นเนาะเส้นเนาะตรงนี้พี่จะเรียกว่าด้านนอกด้านนอกโอเคป่ะตรงนี้ข้างในจะเรียกว่าด้านในด้านในโอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือครับตรงนี้ถ้าเราเห็นมุมนี้ ข้างในกับข้างในเนาะ ข้างในกับข้างในตรงนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นไงครับ มุมแย้งกันมุมแย้งกันสมมุติให้เป็น A ตัวนี้ก็เป็น A ตัวนี้จะเท่ากันโอเคป่ะตัวนี้เราจะเรียกว่ามุมแย้งมุมแย้งกันโอเคเนาะมุมแย้งกัน หรือว่าถ้าตรงนี้ก็ได้ครับน้องบอกว่าอ่าถ้ามุมตรงนี้เป็น B ตรงนี้ก็จะเป็น B ก็จะแย้งกันนั่นเองโอเค สิ่งที่เราจะหาได้ก็คือตรงนี้แย้งกันโอเคป่ะ ถ้ามันมีด้านในกับด้านนอกตรงนี้ครับพี่จะบอกว่าอ๋อตรงนี้มันก็คือ B เหมือนกัน ถ้าเราถ้าเราไล่สเต็ปตรงนี้ลองดูนะตรงนี้ก็เท่ากับตรงนี้เท่ากับตรงนี้เท่ากับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆสลับฟันปลาไปเรื่อยๆโอเคป่ะ โอเค สิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือครับถ้า ตรงเนี้ยถ้ามันอยู่ข้างในเส้นตรงสองเส้นเนี่ยมันจะเป็นมุมแย้งกันโอเคป่ะถ้ามันอยู่ข้างในอันนึงข้างนอกอันนึงเนี่ยมันก็คือเป็นไงครับมันก็จะเท่ากันแต่ว่าต้องอยู่ด้านเดียวกันโอเค ถ้าข้างในอันนึงข้างนอกอันนึงจะเท่ากันได้ต้องอยู่ข้างเดียวกันโอเคเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับถ้าตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันจริงๆจะชื่ออะไรเรียกเป็นมุมตรงข้ามอะไรก็ไม่สำคัญเนาะขอให้รู้ว่ามันเท่ากันนั่นเองโอเคป่ะมันจะสลับฟันปลาจะสลับฟันปลาเหมือนกันเห็นไหมตรงนี้ปุ๊บสลับฟันปลาสลับฟันปลาสลับฟันปลาโอเคป่ะแต่ถ้าเป็นมุมอยู่ข้างนอกอันนึงข้างในอันนึงต้องอยู่ด้านเดียวกันโอเคไหม ข้างนอกอันนึงข้างในอันนึงต้องอยู่ด้านเดียวกันอ่ะเพราะฉะนั้นครับมาลุยตรงนี้กัน สิ่งที่ง่ายที่สุดก็ไม่มีปัญหาครับตรงนี้เราไล่เลย เอาสีไหนดีสีน้ำเงินดีกว่าเนาะ อ่ะหากัน เราเริ่มจาก A ตรงนี้ไหมอ่ะถ้า A สมมุติครับพี่พี่เบิร์ดลากเส้นแบ่งครึ่งตรงนี้ ปึ๊บ อ่า สมมุติตรงนี้เนาะแบ่งไอ้ตรงนี้ ให้มันขนานกัน ให้มันขนานกับเส้นนี้ ปุ๊บเป็นไงครับ ตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็นไงครับ ด้านในทั้งคู่ ตรงนี้ก็จะเป็น A เห็นปะ โอเคไหม ด้านในทั้งคู่ ตรงนี้ก็คือด้านในถูกปะ เพราะว่าถ้าเราลากเส้นต่อไปตรงนี้ มันก็จะคือเส้นขนานกัน ไอ้เส้นนี้เป็นเส้นตัดผ่าน ปุ๊บ ด้านในกับด้านใน เห็นไหม A กับ A ตรงนี้ไป A แล้ว ตรงนี้ก็เหลืออะไรครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ถูกไหม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ลบ A นั่นเอง โอเคป่ะ โอเคป่ะ อ่ะ ลากเส้นอีกครับ ลากเส้นอีก ปื๊ด อ่ะ พี่ลากเส้นตรงนี้มาขนานกันอีก อืม เป็นไงกัน ตรงนี้กับตรงนี้ก็ต้องเป็นไงกัน กันครับ เท่ากันไหม เท่ากัน โอ้ย ขออภัยครับ เลื่อน เลื่อน ตรงนี้ก็เป็นมุมแย้งกันอีกถูกปะ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ลบ A ตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบห้า ลบ A อ่ะ โอเคไหม โอเคป่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ อ่ะ ทำยังไงดี ตรงนี้ถ้าเราบอกว่าเรา เราลากเส้นตรงนี้ได้ไหม ปื๊ด อ่ะ นี่เนาะ ตรงนี้เป็น สอง เอ ก็ต้องแย้งกับตรงนี้เป็น สอง เอ ถูกปะ ได้แบบนี้ ไปแล้ว สอง เอ ตรงนี้ เก้าสิบหก ก็เป็น เก้าสิบหก ลบ สอง เอ ถูกปะ โอเคไหม ตรง ตรงนี้ กับมุมนี้ก็ต้องแย้งกันถูกปะ เพราะว่าเส้นมันขนานกัน ตัวนี้ก็เลยเป็น เก้าสิบหก ลบ สอง เอ ครับ นี่ ปื๊ด เห็นไหม ไอ้มุมตรงนี้เนาะ มุมตรงนี้ มันรวมกันก็คือเท่ากับไอ้ตรงนี้ครับ มุมกลับของตัวนี้ไปลบกัน ก็คือมุมตรงนี้จะได้เป็น อ่า สามร้อยหกสิบ เนาะ เพราะว่าวงกลมเนี่ยครับ วงกลมมันจะมี สามร้อยหกสิบ องศา ถูกปะ สามร้อยหกสิบ องศา มันไปแล้ว สองร้อยสิบแปด ถูกไหม ก็ลบครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สอง เหลือ ห้า ถูกปะ ลบหนึ่งก็คือ สี่ แล้วก็ หนึ่ง แสดงว่าไอ้ตัวนี้ครับ หนึ่งสี่สอง เนี่ย มันเกิดจากไอ้สองตัวนี้รวมกัน โอเคเนาะ พี่ก็คิดในใจเลยครับ คิดในใจน้อง คิดในใจพร้อมพี่ครับ ลบ สอง เอ กับลบ A ก็คือเป็นลบ สาม เอ ถูกปะ แล้วก็ เก้าสิบหก บวกกับ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็คือ หก บวก ห้า ก็คือ สิบเอ็ด เปลี่ยนสีดีกว่า ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง น้องบอก เอามาเขียนให้ก็ได้ เอามาเขียน อ่ะ พี่เอามาเขียนให้แบบนี้ เป็น เก้าสิบหก ลบ สอง เอ ถูกไหม อันนี้ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งร้อยสิบห้า ลบ A โอเคป่ะ มันจะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แบบนี้ ถ้าตั้งเป็นสมการคือแบบนี้นะ ถ้าใครแสดงวิธีทำส่งที่โรงเรียนก็เอาแบบนี้ อ่ะ พี่ขอลบตรงนี้นะ อ่ะ คิดเลข เก้าสิบหก ก็บวก สิบห้า หก บวก ห้า ก็เป็น สิบเอ็ด หนึ่ง ทด หนึ่ง ถูกป่ะ เก้า บวก สิบเอ็ด ก็คือ ยี่สิบ ทด หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเอ็ด โอเค แล้วก็ลบ สาม เอ ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้น สาม เอ ก็จะได้ตรงนี้จับลบกัน อ่ะ ลบ มาลบแบบนี้ก็ได้เนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แบบนี้ก็ได้ จับลบกันครับ ก็จะได้เป็น เก้า ถูกปะ ยืมมาเหลือ ศูนย์ ตรงนี้เป็น หก ก็เป็น หกสิบเก้า เพราะฉะนั้น A เดียวก็เอา สาม ไปหารครับ ก็คือ หกสิบเก้า ส่วน สาม ก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม องศานั่นเอง ก็จบ ตอบเนาะ ไม่มีอะไร จริงๆก็คือการค่อยๆ ค่อยๆไล่กลับไปนั่นเอง โอเคไหม พอทำเร็วนะ ดูนะ <laughs> ตรงนี้ เท่ากับตรงนี้ เห็นปะ ตรงนี้ก็ลบปุ๊บ แย้งอีกอ่ะ มันใช้แย้งอย่างเดียวเลยอ่ะ เห็นปะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ ไม่ยาก ไม่ยาก แค่นี้เอง ง่ายๆ สบายๆ เนาะ อ่ะ ลองดูครับ อันนี้ก็เก็บมาฝากกัน เส้นขนาน ก็มีมุมแย้ง มุมตรงข้าม มุมอะไรว่ากันไปเนาะ ถ้าอยู่ข้างในทั้งคู่ก็จะแย้งกัน ถ้าเป็นข้างในกับข้างนอก แต่ตรงนี้มันไม่ได้ใช้ ก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้เนาะ โอเคครับ อันนี้ใช้มุมแย้งอย่างเดียวเอง โอเค ประมาณนี้ครับ เก็บมาฝากน้องๆทุกคนครับผม สำหรับใครที่พื้นฐานไม่แน่นก็ไม่ยากครับ ก็ดูตีเส้นตามไป ตีเส้นตามไป แล้วก็เอามุมแย้งไปใช้นั่นเอง ค่อยๆทำไป แล้วก็จะเก็บโจทย์ดีๆมาฝากน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ